คือคิดฮอดชีวิตแต่กี้แท้น้อ ยามแลงผมกับหมู่ก็ออกมาปั่นจักรยานเล่นอยู่โรงเรียน เดี๋ยวนี้นะหมู่ก็บ่กล้าออกมาเล่นนำผม แถมผู้สาวผู้งามก็บ่มีให้เหลียวเบิ่งคือแต่กี้ คิดแล้วก็ท้อหัวใจ คนหล่อๆแบบผม โควิดมันเห็นมันก็ย้านแล้ว โอ้ยไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า จึ๊บ จึ๊บ แม่งได้สหายที่รักเอาไว้ข้างนอกแบบนี้บ่ย้านโควิดบ่โควิดมันเห็นคนหล่อๆแบบผมมันก็ย้านแล้วไม่เป็นแม่นคือผมนะแม่ ไป หาเมียบ้าน เอาเจล ไปเมียบ้าน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่ะ ไหนวันหยุดมีใครได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมคะ
ไม่เลยครับกลัวโควิด
ดีแล้วดีแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ โรคโควิด -19 นะคะกำลังระบาดหนักไปทั่วเลยที่คุณครูถามก็เพราะว่าคุณครูเป็นห่วงนะคะ ไม่อยากให้นักเรียนออกนอกบ้านโดยที่เราไม่จำเป็นนะคะ อ่ะเอาละเดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมกันนะคะ โดยที่คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิดกิจกรรมส่งเสริมให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแล และป้องกันโรคโควิด ให้ห่างไกลจากชุมชนของเรา ใครมีแนวคิดยังไงอ่ะยกมือได้เลยค่ะ
หนูคิดว่าอันดับแรกเราต้องทำกิจกรรมหอกระจายเสียงส่งสัญญาณให้คนที่เรารัก คือการที่เราไปขอความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านให้เขา กระจายข่าวสารเกี่ยวกับโควิด เพื่อกำชับให้คนในชุมชนสวมใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เพื่อป้องกันโควิดและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ
หนูก็เห็นด้วยกับหญิงวาทูนะคะ เราไปให้ความรู้แก่ผู้คนในชุมชน ให้เขาตระหนักในการดูแลสุขภาพตนเองและป้องกันตัวเองให้ไกลจากโควิด กันก่อนด้วยค่ะ
แต่ผมว่าตอนนี้ผมอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นมากเลยครับ เพราะผมจะได้เห็นพี่ๆเขามาออกกำลังกายเล่น TikTok ที่โรงเรียนในตอนเย็นเหมือนแต่ก่อนครับ และสำคัญที่สุดผมจะได้เห็นสาวต่ายมาเล่นที่โรงเรียนทุกวันเลยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แหมนั่นมันคนละเรื่องแล้วนะคะ แต่ก็เนาะก็น่าสนใจดีนะคะ ถ้าหากว่าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วนะคะทำยังไงคนในชุมชนของเราจะกล้าออกมาเล่นกีฬาทำกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนบ้าง ไหนนักเรียนลองช่วยกันเสนอแนวคิดดูสิลูก
หนูคิดว่า ประกวดการออกกำลังกายใน TikTok เลยค่ะ เพราะส่วนมากหนูเห็นพี่ๆเขาชอบมาเล่นกีฬาที่โรงเรียนค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเราเป็นศูนย์รวมวัยรุ่นในชุมชนนี้ เปรียบเสมือนลานเล่นที่ทุกคนชอบมาทำกิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งที่โรงเรียนของเราก็มีอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ จะได้ใช้ประโยชน์จากการเล่นโทรศัพท์ด้วยไงคะ
แนวคิดของน้องกระต่ายก็น่าสนใจดีนะคะ มีใครอยากจะเสนอแนวคิดอื่นอีกไหม หรือเพื่อนๆเห็นด้วยกับกระต่ายคะ
เห็นด้วยครับ
ทุกคนเห็นด้วยนะคะ งั้นให้นักเรียนเริ่มปฏิบัติการลงมือทำกิจกรรมได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูสาริกาทำสื่อประชาสัมพันธ์ประกวดการออกกำลังกายและวิธีดูแลป้องกันให้พวกเราห่างไกลโควิดกันค่ะ ซึ่งคุณครูจะบอกว่ามีรางวัลเป็นทุนการศึกษาให้ด้วยนะคะ พวกเราไปเชิญชวนพี่ๆน้องๆให้มาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ
ไปเลยลูกพี่
เอิ้นอิหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถูกใจส่วนกันไปแม่สู สิยืนอยู่เฮ็ดอิหยัง ชาดีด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 าดาดา ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดาชาดีดาดีดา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  ยามมีบุญมีงานพี่น้องพากันแต่อยู่ทวนทวนพากันไปฟ้อนไปฮอนไปม่วนพากันมาลุมตุมโฮ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากนะครับที่ให้เด็กๆออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลและป้องกันโควิดแก่คนในชุมชน ผมเห็นคนในชุมชนตระหนักในการป้องกันโควิดมากขึ้นเยอะเลยครับ ผู้ปกครองคงเป็นห่วงบุตรหลานที่ไม่ได้เปิดเรียนสักที อีกอย่างผมขอชื่นชมคุณครูมากนะครับที่จัดกิจกรรมประกวดการออกกำลังกายห่างไกลโควิด เพราะผมเห็นเด็กๆใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นครับ พร้อมทั้งส่งเสริมการทำกิจกรรมที่ลานเล่นของโรงเรียนอีกด้วย ทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าการไปนั่งเล่นคุยกันของเด็กๆครับ ขอบคุณมากนะครับคุณครู
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็มาจากความคิดของเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณครูก็เป็นผู้สนับสนุนเขาเฉยๆค่ะ ค่ะ
เด็กๆชุมชนเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะครับ ผมชื่นชมเลยครับ งั้นไม่รบกวนคุณครูแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
แม่ออกไปเรียนโรงเรียนก่อนเด้อครับ
สิไปหยังบ่ย้านติโควิดนั่นน่ะ ให้มันซาแล้วจั่งไปก็ได้ตั่ว
เอานี่แม่ แม่แม่ป้องกันโควิด ชุมชนเฮาเป็นชุมชนวิถีใหม่แล้ว ใส่แมสป้องกันโควิดและอยู่ห่างกันครับแม่
เออเออแม่สิใส่ดอก แต่หันใจก็บ่ออก
เอาเจ้าก็ฟังข้อยแหน่ติ สิไปออกกำลังกายปั่นจักรยานเล่นอยู่โรงเรียนน่ะ ไปก่อนเด้อหมู่สิท่า
เออเออเออสิใส่ดอก
เพราะพลังความคิดเล็กๆของเด็ก อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆในชุมชนของเราก็ได้ สตาร์ท จุดเริ่มต้น